นึ่งตี 5 สุก 7 โมงนะทุกคน ข้าวเรา <laughs> นึ่งตี 5 สุก 7 โมงค่ะ อายออกเรียบร้อยแล้ว อายออกทวนๆ อยู่ ปะเถอะ ไป สวยข้าวบัดนี้ มาสวยข้าวกันค่ะ โอ้ย ตายแล้ว สวยข้าว อันนี้คืออันสวยข้าว ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยนะทุกคน เวลาสวยข้าวก็ต้องเอาน้ำเซอะๆ ก่อน อันนี้คือไม้กระด้ามสวยข้าว ຢູ່ພຸ້ນກໍຈະໃສ່ບ່ວງເລີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄມ້ກະດ້າມ. ใส่เยอะไปไหมเนี่ยน้ำ <laughs> ใส่หลายโพดเนาะ น้ำก็ได้ โอ้ กล้องก็ได้ ใส่น้ำหลายโพด ว้าว เย็บ เย็บ อาบน้ำเดี๋ยวนี้ ຫຼານຫາກະຕື່ນທຸກຄົນ ຕ້ອງໄປໂຮງຮຽນ ລົດປຸກຈົນວ່າເມື່ອຍ ຍັງບໍ່ຕື່ນ 7 ໂມງ.
ເສື້ອຂາວໄງ ຈົມຍັງບໍ່ເຫັນ.
ແບບໃດບໍ່ຈັກນະ.
ເສື້ອຂາວໄງ.
โอ้ย ฉันไม่รู้เลย
ໂອ້ຍ ຈ່ອຍແລ້ວ.
ກໍຊິແມ່ນລະມັ້ງ.
ຫ້ອງເຮົາອັນໜຶ່ງ ອີພໍ່ນ້ອງເຮົາ ຫ້ອງບັກຕໍ່ອັນໜຶ່ງ.
ບໍ່ຈັກເລີຍ เสื้อขาว หน้าตาเป็นอะไรยังไม่รู้เลยเด้ น้องมาเอาเสื้อขาวทุกคน เชือกเอาไว้ผูกงัวผูกควายนี่ไง เอามาตั้งแต่มื้อมา สองติ๊บก็พอแล้วเนาะ ตอนมาแรกๆ นุชดังไฟ แต่ว่าครึ่งเป็นชั่วโมงก็บ่ติด จนพ่อได้มาดังให้ทุกคน ดังไฟบ่เป็น บ่ได้บ้านนอกเลย เคยใช้แต่เตาแก๊สเท่านั้นเนาะ ສຽງອີ່ຫຍັງເລີຍ.
อ่ะ พอแล้วก็ทำเป็นปั้นเป็นปั้นนะทุกคน มาเยอะทำเป็นปั้นเป็นปั้นแบบนี้นะ ก็ใส่ติดนะ โอ้ ฮ้อน บางคนเขาจะมีกระโตกเป็นไม้เนาะกระโตกเป็นไม้แล้วก็สวยใช่ไหม เราไม่มีกระโตก ใช้แบบนี้เอา มือก็ลูบน้ำก่อนเด้อ ว้าวร้อน ร้อนมากเลย แล้วก็ปิดไว้ กินเบิดมื้อ ตัวนี้มา นึ่งหลายนะเพราะว่ากินเบิดมื้อแล้วก็หลายคนนะ ปิดด้วยนะปิดด้วยเลย
เออเนาะ
โอ้ โอ้ ก็ใส่ติ๊บน้อยนะอ้าวทำไมมีข้าวเย็น บอกเลยว่าปรับตัวเยอะมากทุกคนมาอยู่นี่ก็ได้ปรับตัวแบบสุดๆ อาบน้ำหรือยัง ฮะ
อาบน้ำมานี่
อาบน้ำหรือยัง มีได้3 ติ๊บ พี่ นึ่งตี 5สุก7 โมงนะทุกคน พอดีนุชค้างไว้แล้วนุชก็ไปทำความสะอาดบ้านถูบ้านแบบนี้นะ
จะกี่ได้จงก็ได้
อย่างนั้น
จบ
ตู้ผุนแล้วเนาะ ไปหาเอาแล้ว
ไม่ใช่วะ
นะเอ๊ะ
นั่นอย่าง
นะ
เออข้าว
หาตามหางหรอบอทางละ
บ่มีพอนะ
และยาวก็ไม่เห็นเลย พอนึ่งสึกนึ่งสุกแล้วก็สิไปใส่ข้าวบูชาทุกคนไป จะพาไปใส่ข้าวบูชา ไปใส่ข้าวบูชาอยู่ถึงเฮือน คนลาวเขาเจ้าสีนับถือ ของฮักษาแบบนี้นะ จะมีของฮักษานะทุกคนก็คือนับถืออหย่างบ่ฮู้แหละ เกี่ยวกับผีๆเนี่ยนะทุกคนก็ไปใส่ข้าวบูชา อยู่ห้อง ห้องก็คือในเฮือนนี่แหละมีห้องนึงที่มันติดไอ้นี่นะ ก็คือจะ ผู้ใดเป็นเขยเป็นไพ่ก็สิเข้าบ่ได้เข้าได้แต่ลูก
อีสาน
ດຽວຕັ້ງກ້ອງກ່ອນ. ນີ້ ອັນທີ່ໃສ່ຢູ່ໝ່ອງນີ້ ຕັ້ງກ້ອງก่อนนะทุกคน ลำบากลำบนมากเลย <laughs> แต่มีความสุขนะ จะไปใส่นี่ ปั้นเป็นก้อนน้อยๆ ประมาณนี้ ใส่ข้าวบูชา แล้วก็ถ้าเป็นวันศีลเขาเจ้าสิเอาดอกไม้มาบูชาเนาะ ก็คืออยู่ไทยเขาจะซื้อพวงมาลัยนะ ซื้อพวงมาลัยมาไหว้ ก็คือหัวฟูแท้ ซื้อพวงมาลัยมาไหว้ อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้ที่เป็น นี่ ดอกกระดันงา อยู่ไทยบ่ฮู้ว่าฮ้องดอกอีหยังที่มันเป็นใบกระดันงา ใบน้อยๆ ใบน้อยๆ อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งทางนอกก่อนทุกคน ตอนนี้ 7 โมงแล้ว แดดออกแล้วเด้อ พัดยังลมคือเก่า พัดยังลมคือเก่า นี่ก็เฮือนติดกัน แดดออกแล้ว ตื่นตี 5 7 โมงยังมีแล้วงาน แต่ละมื้อ บรรยากาศถึงเงียบสงบมากนะทุกคน <laughs> ຊັ້ນຄລິບນີ້ກໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ ໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນຸດແດ່ເດີ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ຄລິບກໍອາດຈະ ຊ່ວງນີ້ອາດຈະສັ້ນໆແດ່ເນາະ ແບບໂທລະສັບມີບັນຫາ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປສ້ອມເລີຍທຸກຄົນ. ຈັກມັນເປັນຫຍັງ ถ่ายแล้วแบบวิดีโอโดนดูดไปหมดเลยอะ ถ่ายแล้วก็หาย ถ่ายแล้วก็หาย ต้องถ่ายหน่อยหนึ่ง ประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็โหลดหั้นนะ บ่ซั้นก็บ่ได้ หายไปเลย บรรยากาศ
ภาษาไม่ได้พูดอะ
บ่ฮู้